ลูกค้านะฮะ ไม่รู้ข้าวจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ไก่ไก่ยังเหลือเยอะนะฮะ
ข้าวห้าจะติดเลย
ครับ กระทะสุดท้ายครับผม แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ตับกึ๋นจะไม่มีแล้วนะ
ครับหมดแล้วอันนี้กระทะสุดท้ายแล้วครับ
นี่กระทะสุดท้ายแล้วฮะโอ้โห สุดยอดครับผม กระทะสุดท้ายแล้วนะ เบอร์โทรนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสามเจ็ดหก หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดนะฮะ โทรมาได้นะครับ รับออกหน้างานนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดวัดแก้วจรัญสามสิบห้านะ อยู่ที่ร้านไก่ทอดนะครับ หมูทอดนะ แถวยาวมากเลยนะร้านนี้นะครับ โอ้จัดเต็มเลยนะ
เอานี่ห่อหนึ่งแล้วก็ผสมสองครับ
พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สบายดีนะครับ ขายดีกว่ากว่าเดิมหรือเปล่าครับเนี่ย ขายดีกว่าเดิมหรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนเดิมสวัสดีครับพี่ เหมือนเดิมนะฮะ แถวยาวเหมือนเดิมนะครับ หมูจกทอดไม่ทันแล้วตอนนี้ สองกระทะเลยนะ ไก่นะ
อันนี้อย่างละหนึ่งค่ะ
ย่างหนังย่างที่ใส่
อย่างละหนึ่งแล้วก็ผสมหนึ่งแต่ใส่คนละถุงนะไอ้ที่ผสมใส่ต่างหาก
ของอย่างนี้นะ
ค่ะ
วันนี้ลงไก่กิโลครับพี่
วันนี้ทั้งหมดร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบโล
ครับรวมตับรวมกึ๋นรวมหมูกรอบร้อยยี่สิบ
อ๋อ ครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ตับกึ๋นจะไม่มีแล้วนะ
ครับหมดแล้วอันนี้กระทะสุดท้ายแล้วครับ
มีกระทะสุดท้ายแล้วฮะโอ้โห
ครับ
สุดยอดครับผม กระทะสุดท้ายแล้วนะ วันนี้มากี่โมงครับวันนี้
วันนี้มาเที่ยงครึ่งครับ
เที่ยงครึ่งโอ้โห หมดแล้วนะฮะ วันนี้กระทะสุดท้ายนะ เป็นเนื้อเนาะ
นี่เป็นเนื้อไก่ครับ
ครับเนื้อไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะว่าข้าวพอไหมเหมือนข้าวมันจะไม่พอเดี๋ยวสักครู่นะ
เออ
ได้ครับเพราะผมไม่รู้ว่าข้าวมันเหลือกี่ห่อไง ครับสักครู่นะครับ
อืม ไม่ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ข้าวข้าวหมดก็กลับไปกินก็ได้พี่
เอากลับได้ครับซื้อกลับยี่สิบสามสิบได้เลยครับรวมได้เหมือนกันครับ
เออ
แล้วพี่ข้าวเหลือเยอะไหม ประมาณได้ประมาณกี่ห่อ ฮะ
ขายดีมากเลยฮะ
น่าจะไม่พอป่ะ
ปล่อยแรงมากเลยนะ หมดไปหลายถังแล้วนะครับเนี่ย
ของผมก็หมดแล้วเหลือแต่ กระทะเดียว
มีรถอะไรมาไม่รู้นะ
ไม่ต้องหรอกก็ไม่ต้องหรอก อืม ผมไปซื้อเจเออผมไปซื้อกับข้าวไว้แถวร้านนู้นไอ้ร้านจากนู้นร้านจะลึกอ่ะ ผมไปใกล้เลยใกล้เลยของเจอย่างเดียว คุณงามมากด้วยใช่ไหมใกล้ของเจนึงเลยนู่นคนเกาเต้วนู่นไปซื้อ
ร้านร้านพี่นี่มีขายสูตรไหมครับเนี่ย
อ๋อของผม ของผมไม่ ถ้า ถ้าสมมติว่าเขาเขาจะ เขาจะมาขายเนี่ย ต้องพาน่าจะไปหาลุงก่อน ใช่ลุงที่เขาสอนมา
อ๋อ ครับครับครับ
ใช่
สุ
คือผมแนะนำว่าถ้าใครจะมาก็คือไปหาลุงดีกว่า
อยู่อยู่ตรงไหนฮะ
ท่าน้ำนนท์ครับ
ท่าน้ำนนท์
ใช่ครับ
โอ้ถ้าถ้าใครจะซื้อสูตรนะฮะหรือว่าจะเอาสูตรไปหรือว่าอะไรประมาณนี้
เอ่อถ้าถ้าเรื่องสูตรเนี่ยเดี๋ยวถ้าจะซื้อสูตรแล้วก็ไปไปถามลุงก่อนนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าจะปรึกษาอะไรก็โทรมาปรึกษาผมได้
ว่าว่า ครับครับครับ ของพี่เบอร์เบอร์เบอร์พี่เบอร์อะไรนะพี่
เบอร์ผมหน้าร้านนะครับแต่ว่า เอ่อ เรื่องสูตรจะขายไม่ขายต้องไป
ต้องไปถามมาก่อนนะ
ใช่ถามเขาก่อน
อ๋อ คือต้องไปเรียนรู้นะฮะ
แต่ต้องไปเรียนรู้คือใช่ต้องไปเรียนรู้ต้องไปถามเขาก่อน
ครับครับว่าเขาจะให้หรือเปล่านะฮะ อยู่ท่าน้ำนนท์นี่มีอยู่ร้านนึงนะฮะเขาขายมานานแล้วมั้งครับที่นั่นนะ
ขายมานานนะประมาณ หลายประมาณน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าสามปีอ่ะ
ไม่ต่ำกว่าสามปี
ครับประมาณนั้น
ก็คือพี่ไปเรียนเข้ามา
ใช่ผมไปเรียนผมไปเรียนตอนเขาขายได้ปีแรก
มีหมูกับข้าวเหนียวอย่างเดียว
อ่าครับ
ใช่ปีแรกก็
อืม
เขาสอนมาไปหลานเขา
ได้ครับ
ครับ
เออเขาสอนมาก็
ไอ้ ผมก็บอกไอ้นี่แบบนั้น
ผมมาขายอยู่รังสิตพักหนึ่งประมาณสองปีแล้วก็มาขายที่นี่
ครับ อืม
หรือถ้าหากว่าจะปรึกษาว่าทอดยังไงอะไรเนี่ย
ครับครับ
ปรึกษาได้
ครับผม
หมดยังไม่กล้าข้าวเหนียว เกือบแล้วอ่ะถึงผมไม่ทันนะ
ถ้าเดี๋ยว ก็เบอร์ผมก็อยู่หน้าร้านนะครับ
ครับ พี่นี่สามารถโทรโทรมาถามได้เลยใช่ไหม
โทรถามได้ครับถ้าถ้าสมมติว่าข้องใจอะไรหรือว่าสงสัยอะไรอยากอยากถามก็โทรมาถามได้ครับ
โอ้ อืม ว่าไก่ใส่อะไรมั่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหรอ
อ๋ออ๋ออันนั้นเนี่ยมันจะเป็น ของของสูตรละคืออันนั้นใน
อืม
ในส่วนนั้นจะจะไม่มีจะไม่บอกเนาะ
ครับครับครับ
จะไม่บอกแต่ว่า ถ้าจะ ถ้าสมมติว่าเราจะเริ่มขายของเนี่ย
อ่า
เราจะ
บัง
หาทำเลยังไงหรือว่าเราวิธีทอดเราต้องทำแบบเตรียมอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ปักไปได้เลย เล่ล่างในบ้านเราล่างกันตรงไม่ได้
ครับครับ
ปรึกษาได้ครับ
ไป
ครับไปที่ท่าน้ำนนท์เลยนะ
กลางคืนไปบังโน่นตีที่นกขึ้นแล้ว ไอ้อากูมันรู้กันเอง ไม่ได้มาเลยเมียไม่ได้มาเลยนะ
ตอนนี้นี่พี่ขายอยู่ ตรงนี้ที่เดียวเหรอหรือว่าไปขายที่อื่นอีก
ใช่ครับตอนนี้ตอนนี้อ่า ถ้าจะเปิดสาขาใหม่ก็ตั้งแต่หลังปีใหม่ครับหลังปีใหม่
อ๋อรอหลังปีใหม่ก่อนที่จะไปเปิดสาขาใหม่แต่ตอนนี้ขายขายแค่สามวัน
เพราะว่า ตอนคิดตอนนี้ขายแค่สามวันใช่เพราะว่าตอนนี้ติดติดตัวเล็กเรียนอยู่ยังไม่ได้ไป
อืม อ๋อครับครับครับอืม ขายแค่สามวันนะฮะที่นี่นะฮะ ที่อื่นไม่มีนะฮะที่อื่น ยังไม่ได้ไปขายนะ อืม ลูกค้านะฮะ ไม่รู้ข้าวจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ไก่ไก่ยังเหลือเยอะนะฮะ
ก็ ข้าวห้ากระติกไม่รู้
ครับ ข้าวเหลืออีกหนึ่งหนึ่งกระติก
ยังไม่ถึงประมาณสัก
ไม่ถึงนะ
ก้อนก้อน
ค่อนกระติกแล้วนะฮะ
ข้าวเหนียวหมดแล้วป้า
ข้าวเหนียวขายดีขายดีกว่าไก่อีกนะครับเนี่ย
แล้วแต่บางวันพี่บางวันถ้าลูกค้าซื้อกลับเยอะมันก็เหลือข้าวเหนียว
<laughs> ครับครับ
บางบางวันก็เหลือเป็นครึ่งกระติกกลับบ้านก็มีครับ
อืม
แล้วแต่ว่าลูกค้าเขาซื้อแบบไหนถ้าซื้อเป็นห่อเยอะมันก็ข้าวเหนียวหมดพอดี
ครับครับ ครับ ถ้าลูกค้ามาซื้อนี่ก็มาได้เที่ยงเลยอะพี่
ใช่บางวันเอ่อบางวันผมผมทีนี้ผมขายของตอนเช้าด้วย
อ๋อ
อ่ามันมันติดว่าผมมาสายผมก็อาจจะมาเที่ยงครึ่งแต่ว่าไม่เกินเที่ยงครึ่ง
ครับครับครับ
ถ้ามาเช้าก็ประมาณเที่ยงก็น่า เที่ยงประมาณเที่ยงสิบห้าก็น่าจะขายได้
ครับครับ มาประมาณบ่ายโมงดีกว่าเนอะ
ครับ
ผมว่า
ก็จะมาสายหน่อยประมาณเที่ยงครึ่งก็คือมีจะมีวันอังคารกับเนี่ยที่นัด
<laughs> อ่าครับผมวันอาทิตย์ก็มาเร็วหน่อยนะ
วันอาทิตย์ใช่วันอาทิตย์มาเร็วครับวันอังคารกับวันศุกร์จะมาประมาณถึงนี่ประมาณเตรียมของทอดเสร็จก็ประมาณสัก
มาเร็ววันอาทิตย์มาเร็ว
เที่ยงครึ่งเกือบบ่ายโมงเนี่ยน่าจะได้ได้ขายพอดี ถ้าวันปกติก็วันอาทิตย์ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งก็ขายได้
ครับ
ได้ขายแล้ว
เรียบร้อยนะฮะ กระทะสุดท้ายครับผม ข้าวเหนียวหมดด้วยนะฮะ เหลือแต่ไก่ทอดนะครับตอนนี้
ครับสวัสดีนะครับ ขอนี้นะ
ครับ ตอนนี้ก็ข้าวเหนียวก็หมดแล้วนะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับขายสามวันนะฮะ อังคารศุกร์อาทิตย์นะฮะตลาดวัดแก้วจรัญสามสิบห้านะ ร้านไก่ทอดยี่สิบบาทนะ ของพี่นี่
อันนี้ไก่นี่หมูกรอบครับ
รับ ออกงานได้ไหมพี่
นะครับ
ของพี่รับออกออกงานไหม
ครับถ้ามี
มีถ้ามีคนมาสั่งอ่ะ
ถ้ามีจำนวนประมาณ
จำนวนเยอะ
ถ้าจำนวนประมาณสักสักร้อยห่อร้อยห่อขึ้นไปเนี่ยผมทำให้ได้ใช่
ร้อยห่อร้อยร้อยห่อขึ้นไป
แต่ว่าจะเอาแบบออกงานให้ไปออกงานก็ได้ครับ
อ๋อครับผม ออกงานก็
ข้าวเหนียวหมดจ้า
เหนียวหมดแล้วนะ เรียบร้อยไม่เหลือ
อันนี้ไปซื้อข้าวเหนียวร้านอื่นก็ได้นะ <laughs> มันหมดแล้วจ้า
ครับซื้อไก่ที่นี่ไปซื้อข้าวเหนียวร้านอื่นนะ
เหลือแค่นี้ครับอันนี้กระทะสุดท้ายแล้วครับ ข้าวเหนียวบางวันก็พอดีบางวันก็ ถุงยี่สิบสามสิบสี่สิบแล้วจ้า เอารวมได้เหมือนกันนะครับ
ไปดูเบอร์หน้าร้านนะ
จับหมดแล้วจ้าเหลือนิดเดียวสองชิ้น
เบอร์โทรนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสามเจ็ดหก หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดนะฮะ โทรมาได้นะครับ รับออกหน้างานนะ
โอ้ยังเอา ไปซื้อข้าวเหนียวตั้งห้า <laughs> ร้านตำนี้คงจะมีอ่ะ